กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดในใจนะครับมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เมื่อนี้ก็หลังจากสีข้าวสีน้ำเสร็จก็ออกมาตรวจสอบแปลงข้าวนะครับ หอมสยามนะครับข้าวเจ้านาปีต้นเตี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาพบปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย หนอนก่อลงแหมพี่น้อง นี่ครับข้าวหอมสยามนี่ เห็นบ่ครับ นี่คือมาตรวจสอบละ คือหนอนก่อลงเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ใบเป็นยังซี่ บ่แม่นเชื้อรานะครับ หนอนก่อนะครับลงนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มทำลายหลายเติบแล้วนะครับเพิ่งมาสำรวจนะครับ มันนี่เสียหายามาฉีดนะครับสำหรับยาที่ใช้กำจัดหนอนก่อนะครับก็มีหลายตัวยานะครับบ่ว่าสิเป็นสารคอฟฟี่นะเพอนะครับ เป็นสารอีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับคาโบซันแฟนนะครับพิโพนิวนะครับลากาโอหลายสารนะครับแต่ว่าผมสิเลือกใช้เป็นสารคอฟฟี่นะเพอนะครับในการกำจัดนะครับแต่ว่า มันติดปัญหาอยู่ที่มีปัญหาอีกนะครับก็คือฝนตกนะครับนี่ตก นี่ครับตกเมื่อคืนนี่ก็ตกอย่างแห้งนะครับตอนนี้ก็ เพิ่งหยุดตกนะครับแต่ว่าก็บ่น่าจะฉีดได้นะครับเพราะว่า จังหน่อยก็ตกมาอีกนะครับ ฝนตกนี่ แห้งนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้เฮ็ดให้ บ่สามารถเสียวโดรนมาฉีดได้นะครับตอนนี้ก็หนอนกอก็เริ่ม เริ่มทำลายนะครับทำลายไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับ หลังจากการ มาเลาะเบิ้งนี่ครับ เบิ้งด้วยตาเป้านะครับยังบ่ทันได้ยางลงไปพูนนะครับพุ่น ไปนะนี่เบิ้งด้วยตาเป้าเห็นบ่พี่น้องกัน มองนั่นกับแม่นเห็นบ่พี่ครับมองนี่กับแม่นนะครับนี่เริ่มทำลายนะครับ นี่นะครับกว่าสิได้ พันเข่าแต่ละเม็ดโอ้ยจะแม่นเฮ็ดยากเฮ็ดซานะครับปุ๋ยก็แพงนะครับ เขาก็ราคาก็ตกต่ำนะครับพี่น้อง กว่าสิได้นี่เบิ้งให้นี่แห้งนี่เห็นบ่พี่น้อง ให้นี่แห้งจังนะครับแห้งถึกน้ำท่วม นะครับแล้วก็นี่เห็นบ่นอนก่อลงนี่พี่น้อง ร่องร้อยนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ นี่แล้วก็นี่ครับ เขาก็ต้องทำการฉีดนะครับ บัดนี้ลงก็แห้งเห็นว่าให้นี่นี่ลงหลายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ รอนะครับทำการฉีดให้ฝน เสาตกนะครับ พี่น้อง เฮ็ดยากขนาดเลยโอ้ ฝนดีคักนะครับ ปีนี้จังหวัดหนองคายนะครับ ฝนดีกะนอนก่อมันกะสีมานี่แหละครับ ช่วงเขา แตกกอขยายกอนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่มันสิลงอีกนะครับ ตอนเขา กำลัง สีตากเกสรนะครับ ใบตายพายหรือว่าเขามันเป็นดอกแล้วมันตายนะครับ น้ำไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำอีกละ ขึ้นมาอีกแล้วแต่ว่า บ่น่าสิท่วมนะครับคันแม่น้ำโขงบ่ หนุนขึ้นมานะครับ น้ำถามว่าหลายปานใดเบิ่งเอารถพี่น้องบน นี่น้ำ นี่ ตรงนี้ก็ลงนะครับ อันนี้คือว่าแม่นเชื้อรานะครับ นี่ครับ เป็นร่องรอยของ นอนก่อลงพี่น้อง เดี๋ยวสิดึงขึ้นไว้เบิ่ง นี่ครับ คันมันว่าขาดนี่ นี่ครับ นี่เห็นบ่ มันจะเป็นหูนะครับ เป็นหูนะครับ พี่น้องนี่ มันจะเป็นหูเจาะนี่นะครับน้ำนี่เห็นบ่ เห็นได้ชัดเลยนี่พี่น้องโอ้ย นี่ครับ มันเจาะนี่ แปลงนี้เริ่ม เริ่มหลายแล้วครับ นี่พี่น้องมองหอดพี่ละนี่แล้วก็อยู่พูนอีก แปลงเขาน่านหาเก้ากะน่าจะโดนนะครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้ไปเลาะนะครับ แปลงของแม่ป้านะครับ แล้วก็ของ หน้านะครับ แปลงข้างๆอยู่เหลืองๆอยู่ ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าแปลงข้างๆแปลงนี้ก็ บ่เหลือครับ เพราะว่าดึงเบิ่งหลายกละ นะครับ เพราะว่าโดนกันเป็นแถบนะครับ แต่ว่าของผมต้องมาฉีดนะครับ ฉีด ป้องกันแล้วก็กำจัดก่อนนะครับ นี่ครับโอ้หลงหลายนะครับ พี่น้องเว้ย พี่นะ ตาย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  โอ้บ่ได้ออกมาเบิ่ง หลายมือพี่น้องพี่ คู่นะ เบิ่งสิดึงขึ้นไหมเบิ่งพี่น้อง ทำลายนะครับ นี่ หอยมันเจาะ โอ้ย ตก นี่นะครับ หอยหนอน เจาะนะครับ พี่น้อง ตาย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  โอ้ เป็นจะได้วะเนาะนี่เนาะเนาะ นี่ครับ เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง นะครับเชิงนอน กะลงบาทนี่เอา จังเบิ้งพี่น้องเบิ้ง แปลงข้างๆของเบิ้งกะลงคือกันพุ่นเห็นบ่ครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มแล้วครับ สิได้หายา มาฉีดป้องกันแล้วก็กำจัดนะครับ เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งพุ่นฟางนั่นกันนะครับวานสิเป็นว่าคือฟังนี่บอเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับฟังนี่ก็โดนคือกันเล่นงานกันนะครับนอนกอโอ้ยเนาะ จะแม่นเฮ็ดยากดีนะปีนี้ ฝนก็ตกดีคักดีแน่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง ร่องรอยของการถูกนอนก่อทำลายนี่พี่น้อง มันสิเป็นจังซี่ นี่ครับบ่แม่นเชื้อราเด้อครับ บอกไว้เลยว่าบ่แม่นเชื้อรานี่ครับ มันสิกัด นี่เห็นว่ามันสิเจาะเข้าไปในกอเลยพี่น้อง ต้นเขาก็สิเห็นบ่ครับ ตายนี่ครับ นี่เห็นว่าตูมันพี่น้อง นี่ นี่ครับก็ตูนอน นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่มันยังบ่ใหญ่นี่ครับ เพิ่งฟังตูเข้าไปนี่เบิ่งเจาะ ทำลาย โอ้เห็นเห พืชผลเสียหายนะครับนี่ครับ อันนี้ฟังนี่ จาก ฟังพุ่นมานะครับก็ทำลายคือกันนะครับ เดี๋ยวสิได้ไปสำรวจแปลงของป้าครับของ หน้าก่อนนะครับ ว่ามันโดนหนอนก่อทำลายไหมครับเขาน่านหาเกาอันนี้เป็นหอมสยามนะครับ แต่ว่ากสิบ่เหลือนะครับ เพราะว่าเหลียวไป นี่ครับเห็นบ่ เหลืองไปเบิดนะครับหนาสิโดนทำลายอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องอันนี้ก่อนครับเบิ้งนี่เห็นบ่ เขางามๆพี่น้องเอ้ยจากสิได้ซ้ำใดเนาะพันธุ์เขาปลูกนี่ก็ได้ จะแม่นเฮ็ดยากกระเดียกระดอดีปีนี้ ฝนก็ดีคักตกดี ตกแบบ อันนั้นเลยนะครับตกดีคักนะครับฝนจังหวัดหนองคายพี่น้อง แปดสองหุน โอ้ย เมื่อยใจแต่ว่าปัญหาก็มีไว้แก้กันนะครับ คันแก้ว่าได้ก็รอต่อไปนะครับแต่คิดว่าสิแก้ได้อยู่นะครับ เบิ้ง หมองนี่ ก็ทำร้ายไปหลายแล้วนี่คุณเห็นบ่ครับ ก่อนนี่ โอ้ยบ่ได้ออกมาสี่หามือพี่น้องฝนตกขายาก นอนลงพุ่นนะ สร้างความเสียหายนะครับ สิได้ เอายามาฉีดพ่นนะครับ โอ้ ตาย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  พี่ทางพี่ก็ลงพี่น้อง โอ้พี่ ขึ้นมาหมองงามๆที่ก็ลงนะครับ พุ่นนะครับอยู่แปลงข้างๆกันเหลืองเออเฮินคิดว่าสิบ่รอดแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ระบาดหลายระบาดหลายนะครับพี่น้อง คันแก้บ่ได้บ่ได้นะครับเข่านี่ครับพี่น้อง พูดนะ ตาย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  โอ้ แมนเบิดนะครับพุ่นลงเดี๋ยว สิไปเบิ้งแปลงอัน น่านหาเก้านะครับให้แม่ป้าก่อนนะครับเดี๋ยวเบิ้งของเจ้าของมันเลี้ยวก่อนนะครับพี่น้อง โอ้หอดพี่ขึ้นมาหอดพี่พี่น้อง พูดนะ ตายตายตาย นี่ตาหนอนก่อล้วนๆนะครับ โอ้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  เฮ็ดยากเฮ็ดยากพี่น้องปีนี้นะ เฮ็ดยากหลายฝนดีหลายก็บ่ดีนะครับ พุ่นเอา หมองนี้มัน กินไปหลายเติบแล้วครับอ๋อ มื้อนี้จังใดก็สิเข้าไปหาเตรียมวันเตรียมยาไว้ก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ